ตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆเลย ทางหนึ่งคืออนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง เอ ไอ แล้วก็พลังงานสะอาด แต่อีกทางหนึ่งก็เป็นความท้าทายที่รอเราอยู่ข้างหน้า ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าจุดเปลี่ยนครั้งนี้ มันมีความหมายกับเรายังไงบ้าง คำถามสำคัญที่สุดก็คือ สอง พลังที่ว่ามาเนี่ย ทั้ง เอ ไอ และก็พลังงานสะอาด จะสามารถเข้ามาพลิกโฉมวงการแฟชั่นของไทยได้จริง ๆ หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านสว่างๆกันก่อนเลย มาดูกันว่าเทคโนโลยีกับความยั่งยืนเนี่ยจะมอบโอกาสอะไรที่น่าทึ่งกับวงการแฟชั่นบ้านเราได้บ้าง พอพูดถึง เอ ไอ ในวงการแฟชั่นหลายคนอาจจะนึกถึงแค่เครื่องมือช่วยออกแบบสวยๆ นะครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการปฏิวัติกระบวนการทั้งหมดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เราสร้างต้นแบบเสื้อผ้าในโลกดิจิทัลด้วยโมเดลสามมิติได้เลย แค่นี้ก็ช่วยลดการผลิตตัวอย่างจริง ๆ ลดขยะไปได้มหาศาลแล้ว แถมยังใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าควรจะผลิตอะไรเท่าไหร่ ไม่ต้องมีของเหลือสต็อก และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันปลดปล่อยให้มนุษย์เราได้ไปทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ แบรนด์ไทยอย่าง พี ที เอ็ม Brand เนี่ยเขาก็เอา เอ ไอ มาใช้เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวเลย ช่วยทั้งวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยระดมสมองคิดไอเดียใหม่ๆทำให้ธุรกิจของเขาเดินไปข้างหน้าได้อย่างแม่นยำแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น นี่แหละครับคือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยว่าเทคโนโลยีถูกนำมาปรับใช้ในโลกธุรกิจจริง ๆ แล้ว อีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ circular economy ครับ พูดง่าย ๆ คือเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เราคุ้นเคยคือผลิต ใช้แล้วก็ทิ้ง ไปสู่การออกแบบที่ตั้งใจว่าจะต้องไม่มีขยะเกิดขึ้นเลยตั้งแต่ต้นทาง ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ด้านหนึ่งคือเส้นทางตรงที่สุดท้ายก็ไปจบที่หลุมฝังกลบ แต่อีกด้านหนึ่งคือวงจรที่เรานำเสื้อผ้ากลับมาใช้ซ้ำ ซ่อมแซม หรือรีไซเคิลให้กลายเป็นวัตถุดิบใหม่ได้อีก นี่แหละครับคือการปิดวงจรของเสียนั่นเอง แล้วในไทยล่ะ มีใครทำอะไรแบบนี้บ้าง โอ้โห เรามีตัวอย่างที่น่าสนใจเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมอลูปที่เปลี่ยนผ้าส่วนเกินที่ปกติจะถูกทิ้ง ให้กลายเป็นธุรกิจใหม่ หรือโฟกชามที่เชื่อมโยงความยั่งยืนเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ยังมีการสร้างสรรค์สิ่งทอจากวัสดุที่เราอาจจะคาดไม่ถึงด้วย อย่างเช่นใบสับปะรด แล้วก็ขวดพลาสติกนี่แหละครับ นอกจากการใช้วัสดุแล้วนะครับ พลังงานก็เป็นหัวใจสำคัญอีกอย่าง แล้วนี่อาจจะเป็นตัวเลขที่จูงใจที่สุดเลยก็ได้ การเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดอย่าง solar rooftop เนี่ย รู้ไหมครับว่าสามารถลดต้นทุนค่าไฟฟ้าให้กับผู้ผลิตได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ แต่มันคือเรื่องของผลกำไรโดยตรงเลยทีเดียว ฟังดูเหมือนอนาคตจะสดใสมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิครับ เบื้องหลังโอกาสทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ย มันมีความจริงที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ เอาละครับ เข้าสู่ส่วนที่ สอง กัน เราจะมาดูอุปสรรคเชิงระบบที่ขวางเส้นทางสู่อนาคตที่ยั่งยืนนี้กันบ้าง ว่ามันมีอะไรบ้าง บางครั้งความตั้งใจที่ดีอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่พอครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือโครงการกรุงเทพเมืองแฟชั่น ซึ่งจริง ๆ แล้วมีศักยภาพสูงมากๆเลยนะ แต่สุดท้ายก็ต้องหยุดชะงักไป เพราะปัญหาเรื่องการเมือง นี่คือภาพสะท้อนของการขาดความต่อเนื่องของนโยบายในระยะยาวที่เห็นได้ชัดเลย แล้วปัญหาเชิงระบบที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรอีก หลักๆ เลยก็คือการที่เราเน้นจัดอีเวนต์ระยะสั้น เพื่อสร้างภาพ มากกว่าการลงไปสร้างรากฐานที่มั่นคงจริง ๆ งบประมาณด้านซอฟต์พาวเวอร์ก็กระจายไปหลายทาง จนขาดจุดโฟกัสไปหมด และที่สำคัญมากเลย คือเรายังไม่มีมาตรฐานคุณภาพที่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย เหมือนกับ Haute Couture ของฝรั่งเศส ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือในตลาดโลกโดยตรงเลยครับ แล้วในขณะที่บริษัทใหญ่ ๆ เขามีเงินทุนพอที่จะกระโดดขึ้นรถไฟขบวน เอ ไอ ไปได้สบายๆ เนี่ย ธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของอุตสาหกรรมเราเลย กลับกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่คือช่องว่างทางดิจิทัลที่กำลังกว้างขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ แล้วถ้าเราไปดูในกระบวนการผลิตทั้งหมด ขั้นตอนไหนกันที่สร้างมลพิษมากที่สุด ข้อมูลชี้ไปที่ตัวการใหญ่เลยครับ นั่นก็คือขั้นตอนการย้อมสีแล้วก็การตกแต่งสำเร็จ ซึ่งปล่อยคาร์บอนสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ตามมาติดๆด้วยการปั่นด้ายที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเสื้อผ้าถูกผลิตและใช้งานไปแล้ว ปลายทางของมันเป็นยังไงต่อ ตัวเลขนี้น่าตกใจมากๆครับ เสื้อผ้ากว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้วลงเอยด้วยการกลายเป็นขยะ ในหลุมฝังกลบหรือถูกเผาทิ้ง นี่คือขนาดของปัญหาที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ครับ คือการจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจอย่างเดียวนะครับ เพราะมันมีต้นทุนที่ต้องจ่าย ต้นทุนของเทคโนโลยีสะอาดก็สูงเกินไปสำหรับ เอส เอ็ม อี หลายราย พอจะผลิตไฟฟ้าใช้เอง อ่ะ นโยบายก็ไม่เอื้อให้ขายส่วนเกินคืนได้อีก แถมกฎการค้าของโลกใหม่ๆ ก็ยังต้องการการรายงานข้อมูลคาร์บอนที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากสุดๆสำหรับธุรกิจขนาดเล็กเลยครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้มันมีต้นทุนทางสังคมด้วย แรงงานกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในอุตสาหกรรมนี้คือผู้หญิง ซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางและเสี่ยงที่สุดที่จะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี ถ้าหากไม่มีแผนการพัฒนาทักษะ หรือที่เรียกว่า Reskills ที่ชัดเจน เพื่อเตรียมให้พวกเขาพร้อมสำหรับงานแห่งอนาคต นี่คือมิติของคนที่เราจะลืมไม่ได้เลย พอเราเห็นภาพรวมทั้งโอกาสอันน่าทึ่ง และความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเชื่อมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้ยังไง และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ประเทศไทยเรามีต้นทุนที่ดีมาก ๆ อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ช่างฝีมือที่มีทักษะ หรือศักยภาพด้านพลังงานสะอาด คือเรามีของดีอยู่ในมือเพียบเลย แต่สิ่งที่ยังขาดไปก็คือแผนที่ครับ แผนที่หรือแผนการดำเนินงานที่เป็นระบบและชัดเจน เพื่อที่จะนำทางเราไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเส้นทางข้างหน้าจึงต้องการการลงมือทำอย่างเป็นระบบเลยครับ ตั้งแต่การปฏิรูปนโยบายพลังงาน การสร้างแพลตฟอร์มเพื่อให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงเทคโนโลยีได้ การสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ที่มาจากรากฐานของความยั่งยืนจริง ๆ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ของเราครับ ศักยภาพทั้งหมดมีอยู่พร้อมแล้ว ต้นทุนทุกอย่างวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อย คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วใครล่ะครับ ที่จะเป็นคนลงมือวาดแผนที่ฉบับนี้ แล้วนำทางอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง